สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับสวัสดีนะครับ บรรยากาศนะครับที่ฝนตกนะครับ ตลอดทั้งคืนนะครับ จนถึงนะครับเช้านะครับ อ่าวันนี้นะครับอ่าก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ยังไม่หยุดตก ก็ยังตกอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูบริเวณนะครับ พื้นที่ถมที่ของพ่อใหญ่นะครับ น้ำก็ไหลเซาะนะครับ เป็น เป็นคลองเลยนะครับ ตอนนี้ดูนะครับ ฝนตกนะครับฝนตกแรงนะครับ เมื่อคืนนะครับ ดูจากหน้านะครับ บริเวณ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ที่เป็นเนินนะครับ ไม่เคยมีน้ำขังนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ขังนะครับ ดูนะครับนาถัดไปจากนาที่ของแม่พูนอยู่นะครับเนื่องจากกันแทนานะครับหักนะครับ น้ำในนานี้นะครับ จึงไม่มีนะครับ จึงไหลทะลักไป ฝั่ง นาที่ถัดไปนะครับหมดเลยนะครับดูนะครับ ก็ ฝนนะฝนน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ปีนี้ ดูจากพื้นที่พ่อใหญ่ตอนนี้นะครับ เต็มไปด้วยน้ำขังแล้วนะครับ สำหรับ หลังคานะครับหลังคานะครับสังกะสีหรือว่าสันไทยนะครับ ของพ่อใหญ่นะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับหลังจาก จบไลฟ์สดเมื่อวานนะครับ ก็ได้ไป พาช่างพาช่างไปดูนะครับ ไปถามดูนะครับไป จะไปนำมานะครับนำมามุงมาบังนะครับ แต่ว่า ไปถามสังกะสีนะครับ สังกะสีสังกะสีก็ต้องใช้ สามแผ่นนะครับสามแผ่นสามแถวนะครับสามแถวเรียงกันนะครับแถวเรียงกัน อ่าซึ่งนะครับอ่าราคานะครับราคาของ อ่าสังกะสีนะครับสังกะสีกับสันไทยนะครับ สันไทยถูกกว่าเป็นพันนะครับสันไทยถูกกว่าสังกะสีเป็นพันนะครับ เนื่องจากสันไทยนะครับ เป็นแผ่นเดียวนะครับเป็นแผ่นเดียวยาวนะครับ อ่าแต่ว่าสังสังกะสีนะก็เป็นแสมสามแผ่นนะครับสามแผ่นต่อกัน อ่าจึงทำให้ อ่าสังกะสีนะครับสังกะสี อ่าถูกกว่าเออแพงกว่านะครับขออภัยครับจึงทำให้สังกะสีแพงกว่าเนื่องจากอ่าสั่งต้องสั่งยาวกว่า สันไทยนะครับ เนื่องจากต้องใช้สามแผ่นประกบกันนะครับ แต่ว่าสันไทยนะครับสามารถที่จะรีดเป็นแผ่นยาวทีเดียวได้เลยนะครับ ทางช่างเขาก็แนะนำนะครับ เอาสันไทยยังดีกว่านะครับสันไทยอ่าสันไทยดีกว่านะครับ ประหยัดประหยัดประหยัด คะแนนได้เยอะนะครับ ถ้าจะใช้สังกะสีเขาว่านะครับ ถ้าจะใช้สังกะสีเก็บ ค่าสังกะสีที่แพงกว่าสันไทยนั้นไว้จ่ายค่าช่างดีกว่าเขาว่าอย่างนี้นะครับ ก็เลยเชื่อตามช่างครับทางร้านเขาก็แนะนำแนะนำเช่นเช่นเดียวกันครับ เป็นสันไทยนะทางร้าน แต่ว่าทางร้านนะครับทางร้านที่ผมไปถามเมื่อวานนะครับ เขาว่า รถในร้านเขาบรรทุกได้สูงสุดแค่หกเมตรนะครับหกเมตรนะครับหกเมตรแค่นั้น อ่าเขาก็เลยแนะนำไปให้ไปที่ร้านใหญ่เลยนะครับ ไปสั่งรีดที่ร้านใหญ่เลยนะครับอ่าไปก็ ไม่นานนะครับ ไม่นานก็ได้เลยนะครับ ไม่นานนะครับ ก็ไปก็นั่งรอนะครับสำหรับสันไทยนะครับ ก็ต้องเลือกเอาเกรดเกรดที่หา ที่ต่ำนะครับ ที่ต่ำนะครับ ถ้าเกรดสูงนะครับ เกรดสูง เกรดสูงนะครับ อย่างเช่น สันไทยที่เคลือบสีนะครับ ก็อยู่ที่สีด้วยนะครับ แล้วแต่ราคาด้วยนะครับ ต้องต้องไปสั่งราคาที่ทางทางร้านเขาแนะนำมานะครับ เกรดก็จะดีกว่าสังกะสีนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าราคาก็ยังดีนะครับ ราคาก็ดีกว่านะครับ ราคาถูกกว่าสังกะสีนะครับถูกถูกกว่าสังกะสีเลยนะครับเลย เมื่อวานก็เลยไม่ได้สั่งนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะแม่แม่ทุกท่านด้วยนะครับ ถึงถึงว่าสั่งมานะครับ ถึงว่าเอามาก็ยังยังตีไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจาก ขาดขาดไม้อีกแผ่นหนึ่งนะครับก็พอดีนะครับ พอดีนะครับ พอดีคิดว่าวันนี้นะครับคงจะเลื่อยไม้เสร็จนะครับ ได้ขึ้นทำเสาทำหลังคาให้เสร็จนะครับ เพราะว่าเหลืออีกอีกอันเดียวนะครับ เหลืออีกชิ้นเดียวนะครับ เหลืออีก แถวเดียวไม้นะครับ แถวเดียว ครับมาเมื่อเช้าก็ยังตกเลงครับตกเลงนะครับก่อนก่อนหน้านี้นะครับสัก ก่อนที่จะเดินมานะครับสักพัก ครับเดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่กับแม่พูนทรัพย์ใกล้ๆนะครับ ฝนก็เริ่ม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 จางครับเริ่มจางครับแต่ว่าเมื่อคืนนะครับก็หยุดตกไปแล้วนะครับหยุดตกไปแล้วพอ มาสายๆหน่อยนะครับช่วงเช้ามาถึงช่วงเช้า ก็หยุดตกนะครับพอสายๆมานะครับนี่ก็ ตกมาอีกนะครับพอสายๆมานี่ก็ตกอีกนะครับดูนะครับแฉะเฉอะฉะหมดแล้วนะครับพ่อใหญ่นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่แม่ ทุกๆท่านนะครับรวมถึงท่านใดนะครับที่มีส่วนร่วมที่เมตตานะครับที่อยากจะให้นะครับ พ่อใหญ่ได้มีบ้านมีโรงเรือนอยู่นะครับเหมือนช้างเชือกอื่นที่เขา มีอยู่หลบแดดหลบฝนเหมือน ทุกวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่อยากให้พ่อใหญ่ได้มีบ้านมีโรงเรือนนะครับเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วผมก็อยากจะเปลี่ยนหลักให้พ่อใหญ่ได้ทุกวันนะครับเนื่องจากหน้าฝนนะครับพื้นที่ก็แฉะนะครับแต่ว่า พ่อใหญ่ยังตกมันอยู่นะครับไม่สาไม่จึงไม่สามารถนะครับจึงไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนหลักทำหลักให้พ่อใหญ่ได้ ทุกวันนะครับ เอาในบ้านโรงเรือนนะครับก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือแค่มุงนะครับเหลือแค่มุงหลังคานะครับกับขุดตอหม้อนะครับกับทำตอหม้อนะครับทำตอหม้อด้วยนะครับต้องขุดตอหม้อนะครับตอหม้อก็ต้องไปสั่งหลักอาเหล็กอาเหล็กอาชิ้นใหญ่มานะครับเพื่อที่จะทำตอหม้อให้แข็งแรงมาตรฐานนะครับเดี๋ยวไปดูแม่พูนทรัพย์นะครับตอนนี้นะครับ เขานะครับเล่นตมอยู่นะครับ นี่นะครับแม่พูน สำหรับพื้นที่แม่พูนก็ไม่ค่อยแฉะนะครับ เนื่องจากมัดโซ่ยาวนะครับ มัดโซ่ยาวด้วยนะครับ มัดโซ่ยาวและอีกอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นในทุ่งนานะครับ ก็จะมีเนินหน่อยนะครับ ดูนะครับแม่พูนทรัพย์ครับ เดินมาหน้าเกรงขามมากโถ่ย อ่ะ นี่นะครับแม่พูนนะครับ ชุบแป้งทอดครับเล่นขี้ตมเล่นขี้โคลนนะครับ เนื่องจาก ที่บริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งนาในทุ่งนาเก่าเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่า แม่ไม่ได้ทำนานะครับ ไม่ได้ทำนานะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ครับเดี๋ยวมาดูทุ่งทุ่งนานะครับ ทุ่งนาฝั่งนี้นะครับ ของป้าของญาติพี่น้องนะครับ นี่นะครับก็โอ้อึ่งร้องเต็มเลยนะครับอึ่งนะครับอึ่งร้องทั้งอ่ากลางวันทั้งกลางคืนเลยนะครับ เสียงอึ่งนะครับ นี่นะครับนาก็ไม่สวยนะครับมาก็มีแต่หญ้านะครับ เนื่องจากเป็นนาเนินนะครับ ดูนะครับโอ้โหครับน้ำไหลนะครับ น้ำไหลเยอะมาก ครับ น้ำท่วมฉับพลัน ดูนะครับโอ้ยไหลยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกอีกนาหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเลยนะครับ นานี้อีกนาหนึ่งนะครับ ดูน้ำเนื่องจากกันเทตรงนี้นะครับ หัก นะครับ หักเพราะว่าน้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะก็เลย ดันทำให้กระเทนกระเทหัก นี่นะครับ น้ำท่วมนะครับ โอ้โหนะครับหลายอันนี้ในรอบหลายปีเลยนะครับ หลายสิบปีเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ว่าฝนตกน้ำท่าดีอย่างนี้นะครับ ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับนู่นนะครับ ดูไปไกลๆครับมีทุ่งนานะครับ ครับเดี๋ยวไปดูครับไปดู พ่อใหญ่ต่อเลยนะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่นะครับ อ่า <laughs> เอานำหญ้าให้กินนะครับ แต่ว่ายังสงสัยนะครับยังยังคาบไว้ในปากนะครับ อ่าส่วนมากนะครับ ช้างที่จะคาบหญ้าไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตำรานะครับ เป็นตำรับตำรานะอีกแบบหนึ่งของโบราณนะครับ ที่เขา พาเชื่อพาพูดกันมานะครับ ครับช้างคาบหญ้านะครับ ช้างคาบหญ้านะครับ เอออ่า มีนะครับ มีตำราเขาดูเช่นกันนะครับตำราช้างที่อ่าคาบหญ้าไว้อย่างนี้นะครับ ครับดูนะครับโอ้เต้นแล้วนะครับ เต้นแล้วเต้นแล้วนะครับอ่าเต้นอ่าเต้นเออเต้นแล้ว นี่นะครับอ่าไม่มีอะไรกินนะครับพ่อใหญ่นะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ อ่าก็ได้กินหญ้าไปอ่า ครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับ ครับตอนนี้ฝนก็เริ่มลงนะครับ ตกลงมาอีกแล้วนะครับอ่าผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ